สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
พูดทำดีๆ สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
วันนี้เรากำลังจะเดินไปฮิตะไปขึ้นเขากันไปหาป๊าป๊ากับอุ้งเกล
ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนเราเดินขึ้นเขานะคะทุกคน เพราะว่า วันนี้ฝนตก เราต้องเดินเร็วๆ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวฝนมันจะมาอีกเนาะ เดี๋ยวเราจะเปียก โอเค เดี๋ยวเดินไปขึ้นเขาด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
จอยโซเฟีย channel
อย่าโอเค ไปกันเลย <laughs> ระวังนะคะลูกระวังนะ บรรยากาศฝนตก ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน
บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่ น้องโซเฟีย น้องโซเฟียเจอลูกบลูเบอรี่ กินสิลูกลองกินสิ หวานไหมคะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย เราเดินใกล้จะถึงที่พักยกแล้ว ฝนตกดูทางนู้นฝนตก ถึงที่พักยกแล้วค่ะทุกคน เราจะพักยกกันก่อนสัก5 นาทีเดี๋ยวเราจะเดินต่อ เหนื่อย เอาน้ำให้แม่หน่อย พักดื่มน้ำก่อนค่ะ ตอนนี้เราเดิน โอ้ยเหนื่อยทุกคน เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน เนี่ย เราใช้เวลาเดินมาจากรถถึงนี่ครึ่งทางก็ประมาณ15เกือบ20นาทีเพราะว่าเราเดินไม่เร็วเนาะสองคนแม่ลูก นั่นแหละ ทีนี้เราเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะเป็น ป่าลึกนะคะทุกคนก็จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวแม่ช่วยค่ะ อุ้ย เข้ามาลูก ก็จะเข้ามาในป่าลึก แล้วก็เราจะใช้เวลาเดินทางเข้าไปถึงเผื่อก็จะถึง บ้านพักของเราก็อีกประมาณ15นาที ทีนี้ก็จะเดินเร็ว แล้วก็ ทางผ่านนี้ก็จะมี ป่ามีดง ต้นสนต้นใหญ่ๆค่ะทุกคนเนี่ย ก็จะล้อมรอบไปด้วยแบบนี้ ป่าลึกแต่ป่าที่นี่มันไม่ได้แบบว่า น่ากลัวนะคะมันเป็นป่าแบบ ธรรมชาติเราไม่กลัวหรอก เราเดินประจำเนาะที่นี่ นั่นแหละก็จะเป็นป่าแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปเผื่อจะเจอเห็ด <laughs> เดินไปเผื่อจะเจอเห็ดเนาะ นั่นแหละ เหนื่อยได้เหงื่อเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเนี่ยฝนตกดูดิ ฝนตก อากาศชุ่มชื่น น้องโซเฟียก็เริ่มร้อนละ แม่ก็เริ่มร้อน นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเดินไปอีกกันประมาณอีก15นาทีจะถึงบ้านพัก เดี๋ยวถึงบ้านพักเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ เด็กน้อยเดินมาไกลก็จะเริ่มร้อน ถอดเสื้อออกละ ใกล้จะถึงทางลงไป ไป ฮิตะไปบ้านพักแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศดีมาก แดดส่อง เนี่ยค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศ ป่าเขียวชอุ่ม ฮัลโหล หนูเดินระวังนะลูก นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่ตกปลาแซลมอนนะคะทุกคน นี่ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมอะ เราใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงที่พักแล้วค่ะ นี่ ให้ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะจะเป็นนี่ตรงนี้เลย เป็นที่ตกปลาอากาศดีไหมคะทุกคน นี่ <laughs> เด็กเด็กเด็กลื่นเริง ไปเดินต่อ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า ชื่ออะไรนะลูกอันเนี้ย นี่ค่ะ คลิงกะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ คลิงกะ
Klinka.
คิงกะ นั่นแหละไม่รู้แปลว่าอะไรภาษานอร์เวย์
Klinka. Klinka. Klinka.
ไป พูด
Klinka.
ถึงแล้วตรงนี้จะเป็นฮิตะของพี่ชายพี่สาวเขา ป้าป้ากับน้องแจ็คกี้มารับ จะถึงแล้วไฮยาแจ็คกี้ ไฮ
Jeg var på tur og skulle ringe dere.
ไฮยา
For å høre om dere kommer, for det regna jo noe kraftig her i sted.
Å ja, ja, også det regner jo i sted. Heia, heia, heia.
Nesten jeg fikk to laks i sted.
Nesten.
Ja, den kom opp helt opp med flua.
Åh, så mister du.
To ganger. Nei, den var ikke fast.
Åh.
Den var helt nær, kanskje bare 10 centimeter fra.
Åh.
Ikke hoppe det.
ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้ว พี่แฟรงก์กับแจ็คกี้เขาบอกว่า เขาจะไปรับเราเมื่อกี้ไม่ใช่จะไปรับคือเขาจะออกไปหาสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็โทรหาจอยกับน้องโซเฟียว่าจอยกับน้องโซเฟียจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฝนตกแรง พอดีไปเดินเจอกันตรงนี้ก็เลยกลับมา ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ ตรงนี้เลยจะเป็น ที่พักเจ้าของไม่ใช่เราเป็นเจ้าของนะคะเป็นของพี่ชาย พี่แฟรงค์เป็นเจ้าของ Hallo onkel. Hva du gjør?
Jeg holder på å snekke.
Åh, snekkermann.
Snekkermann. Ja.
Ja, kan vi ta en liten kaffe?
Ja, ny kopp.
Ja.
Ja.
Den må vi ha når vi er på hytta. นี่อันนี้ต้องมีค่ะเรามา
Yay! Noen andre her har spilt Uno før.
นี่
Ja.
Pappa, har du også spilt Uno?
Ja, sikkert. Ja.
มีอันนี้ด้วยอันนี้จะ
Spilte Uno en gang med Det var jo mange stokker, men vi hadde to kortstokker.
จะ เข้าซาวน่าค่ะเย็นนี้นี่จะเข้าซาวน่าต้องมี
To sånne Uno-stokker. Og dæken, det var Du vet jo hvor mange sånne sju kort og sånt det er.
Ja.
Men når du har to stokker, så klarer du ikke å holde med det på det.
Takk.
Oi, oi, oi.
Da trenger jeg bare å forklare reglene til to.
Ja, det er bare godt. Åh! Helvete, underberg.
<laughs>
Du.
Pappa, kan du bare her også henge den. ร้อนทุกคน
Jeg fikk ny turbukse i dag.
Å.
Og ny skolesekk.
Ja,
Ja.
så bra. Her er kaffe. Full tank.
พัก
Og jeg har
Hvor er kjeksen da?
โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงที่หมายแล้ว
Du har. Du har masse godteri.
Ja, så var kaffekopp.
Hun har fått.
เรามาถึงที่หมายแล้วเราก็ จะมานั่งคุยกัน สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะไลค์กดแชร์ให้ช่อง จอยโซเฟีย Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Karamell.
อุ้งแกนบ๊ายบาย
Bye bye.
Kanskje vi må skjølle det litt. Ta og hente litt vann, Joy.
วัน
Ja.
Sånn.
เราจะทำอาหารบนเขาก็ประมาณนี้ทุกคนนี่
Skal jeg bare legge
เดี๋ยว
Du kan sette den på
แจ็คกี้ไม่ เอาลูก
Kan du pakke den inn her? Ja, ok.
Ja.
ฮะ
Sånn. Ja.
แจ็คกี้ไม่เอาลูก
Da kan du sette den.
นี่ฝีมือพี่แฟรงค์ค่ะพี่แฟรงค์ตกปลาได้
Skal vi ha inn.
<laughs> Må hente ny kniv. Nei.
Ja, den var litt kald, så.
<laughs>
Men ikke mye. Da var vi ned og slipe de her.
สวยไหมคะทุกคนปลาแซลมอนตกมาใหม่ๆ <laughs> ฮะ <laughs>
Nå.
เขาจะทำอย่างนี้แล้วก็ใส่เกลือใส่เครื่องปรุงหมักแล้วก็จะไปอบในเครื่องในเตาอบค่ะทุกคน
Sånn.
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินแบบไหนเนาะ เนี่ย
Ta den ned og slipe.
อาหารของเรา
Ta med papirer.
4 คน
Vil at jeg skal
Da skal du stokke. Å, jævlen, den var varm.
Men vi skal vel spise før vi spiller igjen.
Ja.
Ja. Kan vi stenge den der.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนว่า
Så
ปลาแซลมอนออกมาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงมันจะสุกไหม
se.
โอเค
Da må vi ta bort kortene.
นี่คือวิถีชีวิตเราเวลาเราอยู่ที่บนเขานะคะทุกคนนี่ก็จะทำอาหารกินกันแบบนี้แบบ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านเนาะมันก็จะแบบว่าอย่างเงี้ยแต่ก็มีทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างมีเตา มีตู้เย็นอะไรอย่าง
Fordi
เงี้ยแต่มันไม่ได้ใช้
jeg trodde at dere var idioter, fordi jeg hadde tenkt å bruke dem på dere.
ไฟฟ้าแค่นั้นแหละค่ะทุกคน ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า
Men så
เตาก็ใช้แก๊สเอาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
spurte jeg pappa om det var en bestemt eller en ubestemt rekkefølge.
Mm.
Den er veldig god.
ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะทุกคนไปกินข้าวกันค่ะนี่คือห้องอบซาวน่านะคะทุกคน นี่ก็จะมืดๆหน่อยนะนี่กำลังจะนั่งอบซาวน่า
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน Good morning
생각했었는데
ตอนนี้ตื่นเช้า วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ บ้านพัก บนเขานะคะทุกคน ตอนนี้ตื่นเช้าน้องโซเฟีย สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนเช้า สวัสดีครับแจ็คกี้ พี่แฟรงก์กำลังเขียน
Hyttebok.
Hyttebok ก็คือ สมุดประจำบ้านพักนี้ใครมาตอนไหนทำอะไรบ้างก็จะเขียนลงไปในนี้ คุณลุงก็กำลังทำกับข้าวอาหารเช้านะคะ ดื่มกาแฟตื่นเช้ามาดื่มกาแฟก่อน <laughs> กาแฟหมดไปแล้วแก้วหนึ่ง ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะวันนี้ อันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อคืนเมื่อวานฝนตกตอนนี้ฝนก็ตกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว จอยกับน้องโซเฟียทานอาหารเช้าแล้วก็จะเดินกลับบ้านเนาะโซเฟียเนาะ ก็จะกลับบ้านกันนะทุกคน
Det er litt bra ennå.
ข้างนอกอ่ะมันหนาว ก็เลยไม่ไปนั่งข้างนอกค่ะทุกคนเนี่ยตรงข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะรีวิว ห้องว่าเราอยู่ยังไงเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลแก
Hallo.
ตอนนี้ ลุงกำลังจะทำอาหารเช้านะคะ ข้างในอากาศหนาวก็เลยต้อง น้องแจ็คกี้ก็
Hva du?
เป็นตัวดูดฝุ่นนะคะน้อง แจ็คกี้เนี่ย
Har jeg mista pølsene?
ใครทำอะไรร่วงของกินอะไรร่วงไม่ได้เขาก็ต้องกินใช่ไหมแจ็คกี้ ป๊าป๊ากำลังเขียนว่าเราทำอะไรบ้างมาตรงนี้มากี่วันมาอยู่กี่วัน นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ห้องนอนเราก็จะประมาณนี้นะคะก็จะรกๆหน่อย ตรงนี้ค่ะก็มีห้องนอนตรงนี้อีกห้องนึง ข้างบนก็มีบันไดอีกห้องนึงแต่ว่ายังไม่ได้นี่หรอก กำลังจะทำกับข้าวตรงนี้ก็จะใช้แก๊สนะคะเป็นแก๊สค่ะทุกคน ตู้เย็น จริงแล้วก็มีหมดทุกอย่างแหละแต่ว่า มันก็ไม่ได้สะดวกเหมือนที่บ้านเราเนาะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วก็จะ เล่นเกม ไพ่แป๊บหนึ่งก็จะพาน้องโซเฟียเดินกลับบ้านละ โอเคค่ะค่อยเจอกันนะคะ ตอนนี้ขาลงมาจากเขานะคะทุกคน เดินหอบกันเลย กำลังจะไปขึ้นรถ กลับบ้านกัน พรุ่งนี้ก็ทำงานตามปกติค่ะทุกคน หมดเวลาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ ถึงเวลาแยกย้ายจันทร์ถึงศุกร์ก็แยกย้ายกันทำงานตามปกติ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคน บ้านนอกที่อยู่เมืองนอกนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ